สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของ Facebook ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลนะครับซึ่งเป็น Facebook ของรุ้งปนัสยาได้เผยแพร่จดหมายเขียนด้วยลายมือพร้อมลงชื่อเบญจาอปันและปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลโดยผู้โพสต์ระบุบอกว่าเป็นพี่สาวของนางสาวปนัสยาซึ่งใจความในจดหมายสรุปว่านางสาวเบญจาถูกคุมขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางมา ห้าสิบ วันส่วนนางสาวปนัสยาถูกคุมขัง สิบสอง วันโดยไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวทั้งที่ไม่เคยจะหลบหนีหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานหรือไม่เคยไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นๆส่วนเหตุผลในการฝากขังหลายครั้งในคดีดำ สามเจ็ดสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ้างก็ให้เหตุผลว่ารอส่งสำนวนทั้งนี้การพรากอิสรภาพทั้งที่ยังไม่มีการตัดสินว่าการกระทำผิดอีกทั้งยังขึ้นอยู่กับการทำงานของเจ้าหน้าที่จึงเป็นเหมือนถูกตัดสินว่ากระทำผิดไปแล้ว ทั้งนี้การถูกคุมขังส่งผลกระทบต่อการเรียนการทำวิจัยอย่างมากโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งจะมีการสอบปลายภาคในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้า หากมองว่าการกระทำของพวกตน และนางสาวปนัสยาเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศก็ต้องถามกลับว่าทำไมถึงมีคนจำนวนมากทั้งศิลปินดาราผู้แทนราษฎรองค์กรอิสระอย่างแอมเนสตี้ออกมาเรียกร้องให้ปล่อยตัวและหยุดดำเนินคดีที่ไม่เป็นธรรมรวมถึงองค์การสหประชาชาติยังแสดงความกังวลต่อการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมในประเทศไทยและสุดท้ายนี้ตนอยากเรียกร้องให้ศาลช่วยคุ้มครองสิทธิ์ในการประกันตัวของพวกตนด้วยนี่ครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่ เกิดขึ้นบน เฟซบุ๊ก ของปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลซึ่งเป็น เฟซบุ๊ก ของรุ้งปนัสยาแต่ว่ามีการนำเอาจดหมายที่เขียนด้วยลายมือชื่อเนี่ยนะครับของนางสาวเบญจาอปันซึ่งก็เป็นแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้วก็กลุ่มราษฎรเนี่ยนะครับเอามาเผยแพร่ซึ่งในจดหมายนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับเขียนเอาไว้ด้วยลายมือเนี่ยสองหน้ากระดาษ เอ สี่ กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ลงชื่อเบญ ลงชื่อเบญจาอปันแล้วก็ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลนะครับแล้วก็บอกว่า มีการตรวจสอบแล้วด้วยมีผู้เซ็นตรวจสอบนะครับก็คงจะเป็นทางด้านเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่ให้มีการนำออกมาเผยแพร่ได้แล้วก็บอกว่าจดหมายฉบับนี้เป็นการโพสต์โดยพี่สาวของรุ้งนะครับหลังจากที่มีการโพสต์จดหมายฉบับนี้ไปเนี่ยครับก็ปรากฏว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มีการแชร์เนี่ยไปจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มีการมากดไลค์นะครับอีกนับพันเลยทีเดียวก็ต้องดูนะครับความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเขียนจดหมายแบบนี้จะช่วยให้กระบวนการยุติธรรมนั้นเนี่ยครับ เป็นอย่างไรแต่เอาเข้าจริงเนี่ยครับศาลนั้น ตัดสินทุกอย่างหรือว่าดูทุกอย่างนั้นเนี่ยจากเจตนาแล้วก็พยานหลักฐานไม่ว่าคุณจะไปใช้องค์กรใดก็ตามมากดดันกระบวนการยุติธรรมนั้นก็ไม่เป็นผลนะครับที่ผ่านมานั้นศาลก็ได้ให้โอกาสรุ้งและก็เบญจามาแล้วแต่ว่าถึงแม้ว่าไม่มีพฤติกรรมหลบหนีแต่ทั้งหมดทั้งมวลยังมีพฤติกรรมในการกระทำซ้ำลักษณะเดิมๆทั้งทั้งที่ศาลนั้นได้มีการห้ามเอาไว้แล้วแต่ก็ยังคงมีเจตนาในการทำซ้ำบ่อยครั้งหลายครั้งผิดในคดีเดิมๆออกหมายเรียกออกหมายศาลไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็นั่นเท่ากับว่าคนพวกนี้ไม่เข็ดหลาบไม่จำหรือไม่อย่างไรครับ